นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม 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 พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ สาธุ สาธุ